สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม JIMPENTO นะครับ อ่า ทุกคน <laughs> คือผมวิ่งสำรวจโซน อ่า สภารักษายานเวทเราก็ บังเอิญว่า มีนายพล message มาหานะฮะ อ่ะ ขยายความนิดนึงคือถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามผมเนาะ อ่า สภารักษายานเวทเนี่ย ผมแปลมาจากคำว่า Alchemy Commission นะครับ ลองไป search ดูคำว่ารสายานเวทนะครับ มันเป็นคำแปลมาจากคำว่า Alchemy ที่เป็นสาย สายการแพทย์อ่ะ เออ อ่ะ อาจจะอาจจะไม่คุ้นคำนี้แต่ว่าลองไป search ดูแน่นอนเจอแน่นอนครับ แปลมาตรงตัวมาจาก Alchemy เลยนะ อ่ะ โอเค เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าคลิป ผมไม่รู้ว่านี่คือ quest อะไร ไม่รู้เลย แล้วไม่รู้จะยาวแค่ไหนดังนั้นเนี่ย ถ้าเล่นแล้วมันยาวก็ดี แต่ถ้าเล่นแล้วไม่ยาวเนี่ย ผมอาจจะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ที่แรกกะว่า เอ๊ะ ถ้าเล่นถ้าเล่นแล้วสั้นเนี่ย จะรวบ quest โลกให้หมดเลยดีไหม แต่ก็ เอ๊ะ คิดคิดไปคิดมาก็แบบ เออ ไม่แล้วกัน <laughs> ผมแค่วิ่งสำรวจเล่นๆแล้ว quest มันเด้งอ่ะ ก็เลยอ่ะ เล่นก็ได้วะ แล้วก็อัดเลยนะครับ มา เริ่มเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ จริงหยวน ฉันไม่อยู่ที่ <laughs> นี่คือจะบอกว่าฉันไม่อยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะ แล้ว มีทำไมเดี๋ยวที่เนี่ย อ่า บัลลังก์อะไรนะ บัลลังก์ผมตั้งชื่อว่าอะไรวะที่นี่เดี๋ยวนะ อ่า อัมอัมอัมขอโทษที่ ชักช้านะครับ ขอสักครู่สักครู่สักครู่ ผม save ชื่อไว้ว่าบัลลังก์ บัลลังก์บัลลังก์ตอนแรกอะมันคือบัลลังก์ลิขิตสวรรค์ แต่ว่า อ๋อ บัลลังก์ในตาสวรรค์ โอเค ผมผมตั้งไว้ว่าบัลลังก์ในตาสวรรค์ ในตาฟ้าในตาสวรรค์ประมาณนี้นะ สวัสดีสเตล ช่วงนี้บัลลังก์ในตาสวรรค์กำลังร่วมมือกับผู้ชาล้างชำระล้างของสภาเหนือหัวทั้งสิบ เพื่อติดตามคดีชั่วร้ายคดีหนึ่ง เราเลยต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ขอถามหน่อยสิว่าเร็วๆนี้ได้รับพัสดุที่ไม่ทราบที่มาบ้างไหม เอิ่ม จำไม่ได้ พัสดุอะไรอะ ไม่น่าเป็นอย่างนี้นะ หรือเธอยังไม่รู้เรื่องนี้ บอกตามตรงพัสดุนี้อาจจะเป็นของอันตราย จากผู้ติดตามพิเศษ อ่าพินาศมาลายศูนย์ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืมอ่ะพูดได้จบก่อน <laughs> บอกตามตรงพัสดุนี้อาจจะเป็นของอันตรายจากผู้ติดตามพินาศมาลายศูนย์ก็คืออ่า อะไรนะ Destruction หรือว่า นานุกเนาะอันเนี้ย ผู้ติดตามของนานุก ที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มผู้กวาดกวาดล้างที่คิดจะโค่นล้มเซียนโจ ถ้าเธอได้รับพัสดุทำนองนี้ ผมว่าผมได้มาวะ เป็นกล่องที่เหมือนจะเป็นระเบิดแน่เลย มันจะมีกล่องกล่องหนึ่งครับ อยู่หน้า ใกล้ๆ Skyfaring Commission อ่ะเออกรมควบคุมน่านฟ้า เออมันจะมีกล่องหนึ่งที่เดินขึ้นไปทางเหนือแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะ มันจะอยู่แถวๆนั้นน่ะ มันจะมีกล่องหนึ่งที่เราสงสัย เอ้ย นี่ระเบิดหรือเปล่าวะ แล้วสุดท้ายเราก็ เหมือนจะทำให้มันหยุดระเบิดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ละนะ แล้วมันก็ยังเป็นกล่องอยู่ในตัวเรา ถ้าเดินได้รับวัสดุทำนองนี้เนี่ย รบกวนส่งไปให้ฉิงสู้ที่ บัลลังก์ในตาสวรรค์ด้วยแล้วกัน จากนั้นเขาจะส่งให้ผู้เชี่ยวชาญในสภาเหนือหัวทั้งสิบเป็นคนจัดการเรื่องนี้ แน่นอนว่าถ้าเธอมีวิธีอื่นเนี่ยก็สามารถทำลายมันได้ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรอะไรเลย ก็เชิญตามสบายได้เลย หลังจากจัดการเรียบร้อยแล้วก็ช่วยแจ้งให้ฉิงสู้ได้ทราบด้วยละกัน ตอนนี้ฉันมีเรื่องด่วนอื่นๆที่ต้องจัดการคงจะตอบกลับไม่ได้ พี่จ๋า พัสดุอันตราย หมายถึงระเบิดรังสีนิวตรอนขนาดเล็กที่เก็บได้ก่อนหน้านี้เหรอ แล้วประเด็นคือ quest มัน trig ตอนที่ผมเดินมาตรงนี้เว้ย ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมมัน trigger quest แถวๆนี้วะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ดู คือผมเก็บไอ้กล่องนั้นได้แถวๆนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะแถวๆนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่โซนเนี้ย ไอ้กล่องที่ว่าเนี่ย มันคือกล่องนี้ครับ อ่า อันนี้ นี่ อาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็ก การนับถอยหลังระเบิดจะเริ่มขึ้นทันทีเมื่อตรวจไม่พบข้อมูลทางชีวภาพของผู้จดทะเบียน พูดอีกอย่างคือคุณขว้างทิ้งมันส่งๆไม่ได้ หรือบางทีอาจจะโยนลงทะเลสาบสักแห่งก็ได้ อ๋อ <laughs> หรือว่า มัน trig quest เพราะว่าเราเดินมาข้างๆทะเลสาบวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ เมื่อกี้เมื่อกี้จริง จริงหยวนก็บอกด้วยนะว่า เอ๊ะ เอ่อ ถ้าเราจัดการมันได้ก็ไม่ต้อง แล้วก็ไปจัดการให้เลย แล้วก็ นี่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  อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าโยนลงตรงเนี้ย ถามจริง อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ใช่ไหม อ่า Lunar Crescent คือ ห้วงลึกจันเสี้ยว ผืนน้ำอันศักดิ์สิทธิ์และไร้สิ่งมลทินของยะธารา ยังคงสงบนิ่งมาจนถึงทุกวันนี้ ว่ากันว่าน้ำทะเลโบราณนั้นมีคุณสมบัติทางทางยาที่ไม่เพียงแต่จะสามารถนำไปใส่ในเตากลั่น เพื่อผลิตยาเท่านั้น แต่ยังสามารถยับยั้งการระเบิดที่อาจเกิด เราจะโยนจริงๆเหรอ ระหว่างกระบวนการกลั่นได้อีกด้วย ตามทฤษฎีแล้วคุณสามารถทำลายพัสดุอันตรายชิ้นนั้นได้ที่นี่ เอ้ย ไม่ควรโยนของลงทะเลนะครับทุกคน ไปเดินเล่นที่อื่นดี <laughs> อ๋อ quest มันเด้งเพราะว่าผมเดินมาตรงนี้ แล้วมันมีที่ให้โยนไง เอาละ โอเค เราไปหาคุณ ฉิงสู้ดีกว่า ฉิงสู้อยู่ที่บัลลังก์ ในตาสวรรค์เนาะ อยู่ที่อ่าตรงนี้ แล้วก็ต้องไปตรงนั้น เดี๋ยวมันมี quest ตรงนี้ด้วย ถ้าเกิด quest นี้ไม่ยาวเนี่ย เดี๋ยวผมจะอาจจะแถมให้ quest ฟ้านะครับ หรือไม่แถมดีวะ แยกคลิปดีกว่าเนาะ แยกคลิปดีกว่า ให้เป็น quest quest ไปมันจะได้ไม่งงเนาะ เออทำทำอย่างนั้นดีกว่า คือเดี๋ยวถ้าเกิดมานั่งเคลียร์เนี่ย เดี๋ยวทำเป็น
コーヒーでもどう？
ทำเป็นไลฟ์ดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดจะมานั่งไล่เคลียร์ แต่พอดีว่าช่วงนี้ คือคิวคิวอัด อัดคลิปผมมันยาวมากเลยอะก็เลยแบบว่า ยังไม่รู้สึกว่าอยาก อยากมานั่งไลฟ์อะขอโทษด้วยนะ ถ้าใครจะรอไลฟ์อยู่อะแต่ว่า เดี๋ยวผมต้องเล่น Honkai สามแล้วอัด ผมก็เลยต้อง save เสียงตัวเองไว้หน่อย จะมานั่งไลฟ์แบบว่า ปล่อย <laughs> พูดใช้เสียงไปเรื่อยๆ นี่แบบไม่มีจุดหมายไม่ได้นะฮะ ผมต้อง save เสียงตัวเองหน่อยช่วงนี้ ชิงสู้ อ่ะ เอากล่องมา จริงอยู่ในฉันเอาสิ่งนี้ไหมเธอ เอ๊ะ นี่คือ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ระเบิดรังสีนิวตรอนขนาดเล็กสินะ เดี๋ยวฉันจะส่งให้คนของสภาเหนือหัวทั้งสิบเอง ต้องขอบคุณเรื่องที่เธอช่วยงานของบัลลังก์ในตาสวรรค์ด้วยนะ เอ่อ ภารกิจฉันสำเร็จแล้วใช่ไหม สำเร็จแล้ว ส่วนที่เหลือให้เราจัดการเอง เธอไปได้แล้วล่ะ อะ ฮะ What แล้วทำไมเรา มาโผล่ที่นี่ ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ระเบิดงั้นเหรอ แล้ว แล้วพี่ฉิงสู้เป็นไรไหมอ่ะ ผมเป็นห่วงฉิงสู้ไม่ได้เป็นห่วงนะไอไอผู้บุกเบิกเท่าไหร่หรอก บ้าชะมัด ระเบิดจนฉัน ฮะ บ้าเหรอ ปลิวมาถึงที่นี่ก็ เดี๋ยว ใช่เหรอวะ เฮ้ย สเตลตื่นแล้วเหรอ เอ่อ ที่นี่คือที่ไม่ระเบิดปลิว ไม่ มันไม่น่าจะปลิวมาเพราะว่าแต่คำถามคือไม่มีอันไหนน่าตอบ ไม่ไม่ <laughs> ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่ใช่ เพราะว่า ผมก็พอจะเดาได้ว่าที่นี่คือ ที่อ่าสภารัฐสายานเวทนะ ไอ้ตรงแคมป์ แคมป์ที่อ่าผู้สวนเขาตั้งแคมป์ก่อนที่จะไปบวกอ่ะเออ เอ่อนี่ฉันเกิดใหม่แล้วเหรอ อ่ะอันนี้ก็ได้ เกิดใหม่เธอไม่ใช่ชาวเวียธาดาอย่างเราซะหน่อยพูดจาเลยเธออะไรเนี่ย ฉันอาจจะต้องทำให้เธอบำบัดด้วยไฟฟ้าเพิ่มซะหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ยอย่าหนีสิฉันล้อเล่นน่ะมาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้กันก่อนดีกว่า ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเธอถึงถูกกล่องแกล้งหยอกทำเอา เราตกใจจนเป็นลมเหรอ ฮะ จริงเหรอ ไอไอ Trailblazer เราตกใจกล่อง แกล้งหยอก เอ่อ เกิดอะไรขึ้นกล่องแกล้งหยอกฉันไม่รู้เลย อ่าดูเหมือนเธอก็ไม่รู้สินะ จริงสิคุณจิงสู้ทิ้งโน้ตไว้ที่กล่องเอาไว้ด้วยลองดูสิบางทีอาจจะพอช่วยให้เธอจำได้บ้าง เที่ยวเล่นที่สหพันธ์เซียนโจสนุกไหม ไอแซม ไอแซมโป แซมโปคอสกี้ เดี๋ยวแล้ว ทำไมไปลู่ถึงบอกว่าเป็นข้อความจากฉิงสู้อะ อะไรเนี่ย คือ คือเราหลายคนสงสัยกันเนาะว่าไอ้แซมโปเนี่ยมันเป็นใครกันแน่หรือจริงๆแล้วมันเป็นนักล่าสเตอรอนเพราะว่ามันมีคนชื่อแซมในนั้นด้วย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เจ้าหมอนี่ก็มาที่เซียนโจด้วยเหรอ นี่คือคนที่เธอรู้จักเหรอดันมาเล่นตลกร้ายย้อนยุคแบบนี้ซะงั้น ว่าแต่คนนี้ดูไม่ธรรมดาเลยนะ อ๋อเกือบลืมไปเลยชิงสู้ยังขอให้ฉันมอบสิ่งนี้เธอด้วยเธอบอกว่าขอบคุณที่ช่วยงานบัลลังก์ในตาสวรรค์และเธอยังได้ช่วยทุกคนที่เซียนโจโหลฟู่เอาไว้ด้วย เธอรับไว้สิ แล้วถ้ารู้สึกว่าอาการไม่ดีขึ้นก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ อะไรอะ แต้มคุณธรรมสาม กูเดินโดนระเบิดอัดหน้าแล้วได้แต้มคุณธรรมเนี่ยนะ ก็ ก็ก็โอเคมั้ง ต้นไม้มังกรอันนี้เหรอ ชาวต่างแดนนับไม่ถ้วนที่ปรารถนาอยากจะมีอายุยืนใหญ่ยืนยาวแต่ต่างก็เดินเคยผ่านต้นไม้นี้แต่ดันไม่เคยมีใครสังเกตเลยว่าแลนด์มาร์คที่ชื่อดังอย่าง Healer Market อย่างเจ้านี่ก็คือเผ่าพันธุ์อายุยืนยาวตามธรรมชาติที่ไม่มีพิษมีภัย โอ้ นี่คือเผ่าพันธุ์อายุยืนยาวเหมือนกันเหรอวันนี้เพิ่งสังเกตนะเนี่ยมันเป็นรูปมังกร <laughs> คือเล่นเนื้อเรื่องมาตั้งนานไม่ได้หงะไม่ได้แหงนหน้ามองเลยเว้ยทุกคน ใครใครไม่ได้สังเกตเหมือนกันบ้าง ผมไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย เอาเป็นว่าอ่ะ เราจะปิดคลิป นี่คือหมดแล้วใช่ไหม โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ อ่ะฮะ อ่ะ ปิดคลิปไปด้วย เอ้ย โอเค นึกว่าไงแหงนหน้าไม่ได้ ชึบ อ่า สวยงามครับ แชะ บันทึก โอ้โห จบแล้วครับ quest สั้นๆ สิบ สิบกว่านาทีไม่ถึงด้วย เอิ่ม ใครลองโยนลงทะเลบ้าง แต่ผมคิดว่าถ้าโยนลงทะเลจะไม่ได้แต้มคุณธรรมเว้ย เพราะว่ามันดูเป็นการผิด เอิ่ม มันดูทำผิดอะ การโยนลงทะเลมันไม่ดีนะทุกคน แต่ก็ แต่ก็ไม่แน่นะ คือผมไม่รู้เหมือนกันถ้าโยนลงทะเลมัน คือ คือถ้าโยนลงทะเลเราจะไม่ได้เจอไปลู่แน่ๆ แต่ว่าทีนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าอะไรยังไง อ่ะ จบ quest ดีกว่าสั้นๆ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูแวะเข้ามาดูนะฮะ แม่งเลย quest บ้าเลยเนี่ย ไอ้แซมโป โอเค แสดงว่าเราได้เบาะแสด้วยนะว่า แซมโปแม่งมาแกล้งเราอะ แกล้งถึงนี่เลยอะ ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่ เนาะ อ่ะ ไปดีกว่าทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมนะฮะ บ๊ายบาย ผม JIMPENTO ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย